สวัสดีครับผมตาครับ ต้า มหาชนฅนกันเอง หยุดไปนานความจริงอยากทำเพลงให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แต่มันติดขัดตรงความไม่พร้อม เพลงไม่มีดนตรี คิดว่าเอาแบบไม่พูดไปร้องไป สำหรับคนพิการคนหนึ่งทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ถึงแม้ว่าเราจะลำบากแต่คนที่ลำบากกว่าเรายังมี โลกมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความรุนแรงขึ้นทุกวัน พวกเขากำลังลำบาก พวกเขากำลังล้มตาย ในฐานะคนบนโลกคนหนึ่ง ขอส่งแรงใจให้พวกเขาฝ่าฟันวิกฤตนี้ และปลอดภัย แต่สำหรับคนที่จากไป ขอไว้อาลัยให้กับพวกเขา ชนวนกาซาปาเลสไตน์ ชีวิตผู้คนนับหมื่น ขอยืนเพื่อไว้อาลัย ยังเศร้าสลดหดหูใจ สันติภาพมีไหม สันติภาพอยู่ที่ไหน ใครเก็บซ่อนเอาไว้ โลกจึงร้อนเป็นไฟ โลก ช่างไร้ความยุติธรรม โอ้โอ้โอ้ย กับพวกเขา แม้แต่เด็กน้อยตาดำๆยังถูกกระทำเยี่ยงสัตว์ตัวหนึ่ง ผู้หญิงหรือคนชรา หมดเวลาล้มลงกองอยู่บนพื้นดิน ผู้คนหน้าไหนไม่เว้นไว้ทั้งสิ้น หมดสิ้นแล้วชนวนกาซาปาเลสไตน์ ผู้คนบนโลกเอ้ยไม่เคย เว้นว่างเลยสักวัน แก่งแย่งแข่งขัน โลกเอ้ยใครจะเป็นใครจะตายช่างหัวมัน รบราฆ่าควัน ยื้อแย่งกันเป็นใหญ่อยู่บนดินหรืออยู่บนฟ้าแม้แต่เทวดาที่อยู่บนสวรรค์ชั้นที่สิบสี่ ขอให้กูมั่งกูมี อายุมันขวัญยืน หมื่นหมื่นปี โลกคือดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ที่นับวันมีแต่เสื่อมถอยลง วัฏจักรของธรรมชาติ กำลังถูกทำลายกอบโกยการเพื่อสนองกิเลสตัณหา อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ทำทุกวิธีทาง เพื่อให้ได้มาสนองความต้องการ ความเห็นแก่ตัว เห็นแก่พวกพ้อง มันรำมันร้องอยู่ในหัวใจ ต่อเนื่องไปเลยครับ ปาเลสไตน์ ชีวิตมันช่างลำบากลำบน พวกเขาไม่ใช่คนหรือไร ชีวิตมันถึงลำบากยากเข็นไม่เหมือนกับใคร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 เขา นับเวลาผ่านมาเท่าใดไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกที พื้นแผ่นดินตรงนี้ มันเป็นพื้นที่ของใคร ใครอยู่ใครย้ายใครย้ายใครอยู่หมุนเวียนเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปตามวันเวลา ใครอยู่ใครย้ายใครย้ายเข้ามาใหม่แต่มีความคิดเพื่อมายื้อแย่ง พื้นแผ่นดินคนอื่น เพราะมีลูกพี่ที่เห็นแก่ตัวใหญ่คับโลกคับฟ้าคอยหนุนหลัง ไม่ควังเสียงของใคร ใครจะเป็นใครจะตายช่างหัวมัน โอ้ชะตาชาวปาเลสไตน์ พวกเขาถูกทำร้าย มันรุนแรงเกินคำบรรยาย นี่หรือคนคือมนุษย์ ที่แปลว่าสัตว์ผู้ประเสริฐ ผู้เจริญแต่การกระทำมันเหี้ยมโหด ขอควาดินลงโทษ เวรกรรมจงตามมาทัน ฮูฮู ฮู โอเคครับ สวัสดีครับ